เพลิดเพลินไปกับการชมวิวสวยๆรอบเมืองภูเก็ตแบบ 360 องศากันไปแล้ว คุณนายพาเรามาต่อกันที่ร้านพรทิพย์ครับ ร้านของฝากยอดฮิต ที่ใครมาภูเก็ตจะต้องไม่พลาดกับการแวะช็อปของเด็ดที่นี่ ไหนไหนไหนจะมีอะไรติดไม้ติดมือฝากพี่แจ็คไรเดอร์บ้างนะเนี่ย
ที่นี่นะครับผมใครผ่านไปผ่านมาภูเก็ตต้องแวะเลย เราอยู่ตรงไหนครับคุณนาย
ตอนนี้นะคะเราอยู่ถนนบายพาสนะคะเป็นร้านของฝากของพื้นเมืองของภูเก็ตเลยค่ะ
ครับผม ที่นี่รวมแหล่งของฝากเลย ของดีของภูเก็ตอยู่ที่นี่เลยนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หลักๆนะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์พื้นเมืองนะคะแล้วก็โอเอ๋วนะคะ
ครับผม
ซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ
โอเอล
แล้วก็จะเป็นผลิตภัณฑ์กาแฟสำเร็จรูป
อ๋อ นี่นะฮะ แล้วนี่ โอ้โห มีรางวัลการันตีการขายดีอะไรยังไง โอ้โห เยอะแยะมากมาย อันนี้คืออะไรครับคุณนายในมือ
อันนี้นะคะคือขนมโอเอ๋วนะคะ น้องเขตเคยทานหรือเปล่าคะ
นี่นะครับคุณผู้ชมโอเอ๋วครับ แต่อันนี้ไม่ใช่โอเอ๋วธรรมดานะครับ มันคือมีคุณสมบัติมีความพิเศษยังไงบ้างครับ
ค่ะ อันนี้นะคะทำจากเมล็ดโอเอ๋วแท้ 100% เลยนะคะ
โอ้โห
แล้วก็อันนี้เป็นน้ำหวาน
ครับผม ครับผมน้ำแดงนะฮะ
น้ำแดงนะคะ
ครับผมนี่แบบนี้
สามารถเก็บในตู้เย็นได้ 15 วันเลยนะคะ
อยู่ได้ 15 วันนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ใครมาภูเก็ตนะครับ อยากซื้อไปฝากคนที่บ้านนะครับ และนี่คือโอเอ๋วนะครับ คือมาภูเก็ตต้องกินนะครับ ใครไม่กินนี่ถือว่าไม่ถึงภูเก็ตเหมือนกันนะครับ และที่สำคัญนำกลับไปเป็นของฝากได้ด้วย และไม่หมดแค่นี้ใช่ไหมครับ ข้างหลังของเรา
เป็นกาแฟสำเร็จรูปของประเทศไทย แต่ว่าทางร้านเนี่ยนำมาคิดสูตรส่วนผสมเอง รสชาติโบราณของภูเก็ตนะคะ
อ๋อ ก็จะมีให้เลือกหลายรสชาตินะครับ
ค่ะ
ก็มีทั้งกาแฟแบบใส่นมไม่ใส่นมนะฮะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นชาใส่นม
มีชาค รับชา
ชาไม่
ครับผม
ใส่นมแล้วก็
อะไรแบบนี้
ไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ
โอ้โห คนรักสุขภาพทานได้นะครับ อันนี้นะฮะที่นี่นะครับผมว่ามีอะไรให้เราเลือกกลับบ้านเยอะแยะมากมายนะครับก่อนที่เราจะไปหาซื้อยากันนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมกับคุณนายเดินดูของฝากสักหน่อยครับผมเดี๋ยวจะมีของฝากไปฝากคุณผู้ชมก็ได้นะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปเดินดูของกินสักหน่อยครับไปเลยครับ
ค่ะ
เชิญครับ
อันนี้ก็จะเป็น
นี่คุณผู้ชมนี่
รูปแบบตัว
เป็นโมเดลนะฮะ
ใช่ตัวเมืองถลางของเรานะคะ อันนี้เขาจะหลากหลายนะคะ มีของ
นี่
มีเสื้อผ้าสำเร็จรูป
โอ้โห สมกับเป็นแหล่งรวมของดีของเด็ดในจังหวัดภูเก็ตจริงๆ ซึ่งที่นี่เขาก็ไม่ได้มีแค่ของกินเท่านั้นนะจ๊ะ เขายังมีสินค้าท้องถิ่นอื่นๆที่ขึ้นชื่อในภูเก็ตอีกด้วย ใครที่เป็นสายหิ้วของฝาก อย่าลืมแวะมาที่ร้านพรทิพย์กันนะจ๊ะ
Amarin Tiwi.